แต่บ่อนเฮาเอา
<laughs>
ทั้งคู่
ครับผมคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้เนาะครับเนาะ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแหน่เด้อครับผมเนาะ มื้อนี้ก็พามาหาเห็ดนะครับ ได้อยู่นะครับ แต่บ่ได้เห็ดเผาะบ่ค่อยได้นะครับ
นี่ไปเอาเรือก็เอาหันโน่นไปโรดเรืออยู่ในเหง้าอัน
คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้เนาะครับเนาะ สวัสดีครับ ฝนก็สิตกแล้ว บ๊ายบาย <laughs> ปาด เห็นเมียผมหอบหยังมาครับผม แม่หยังหอบหยังมาอันเฒ่า เขาไปเห็นเห็ดอันเพาะหม่องหนึ่งแหม เมื่อกี้นี่ เขาเอาแล้วเขาจังย่างมาอันมาเทใส่รถก่อน ใส่มาเบิ่งนะ จะมีเนาะ ใส่ โอ้ย พูดอ่ะ บักหลายหนึ่ง ล้างมาฮะ เนาะ เสียบมาถือยากนะ เอา
พูนจับทางพูนรูดไปอ่ะ มาจับทางมันก็เอาเห็ดออก
ครับผม ถ้ามีเสียงรบกวนขอโทษเด้อครับผม
ใส่ถุงแบบนี้
ในใต้บนรถ
หน่อยเอามาใส่เห็ดนี่
ใส่
นี่เด้อ
โอ้ย
บาน เห็ด มันแดด มื้อด่านมื้อเช้านี้ แดดมื้อนี้ สึกมื้อนี้ซื่อๆ ได้เนี่ย นึ่งกะแซ่บ ถ้าไปแช่น้ำมันก็เซาเหี่ยวเลยนี่
บ่
อะ เหี่ยวหลายก็ได้ เอาดอกสดๆ ไปปิ้งป่นก็แซ่บ หอมคือเห็ดไข่เนี่ย
หลายเติบอยู่เนาะ
เอามาเลยไหม
แล้วเปิดเอาถุงมา มันก็ได้ผักพร้อม
เลยไปฝาก
นี่เห็ดเผาะนะ เมียผมก็อยู่พุ้นเนาะ เห็นบ่ กำลังหาเห็ดเนาะ มาหาเห็ดหยัง มาหาเห็ดเผาะนะครับผม นี่แหละ เห็ดเผาะนะครับ เห็นดอกเดียวนำขอบหนทางนะครับ มื้อนี้อาจสิมาไกลจักหน่อยนะครับ มาบ้านหยังบุนี่ ผมก็ลืมชื่อเนาะ บริเวณเนาะ ไปหาเมียผมเนาะ ว่าเพิ่นได้บ่ ผมก็เห็นแล้วนะครับ ดอกหนึ่งนะครับ เอฟซีเห็นไหมครับ นี่นะครับ ดินจะแข็งเนาะ นี่ดีครับ อันนี้เป็นเห็ดเผาะ เห็ดเผาะฝ้ายนะครับผม แต่เห็ดเผาะหนังมันสิเฮ็ดง่ายนะครับ เนี่ยผมก็อยู่ ผมกำลังย่างมา ก็หาแบบจั่งซี้นะครับ หานำกะแทนากะคูนาน่ะ พ่อเด่นบ่ได้มานำเด้อครับ ก็เลยมาถ่ายคลิปให้พ่อเด่นนะครับ เนาะ เพราะว่าพ่อเด่นเพิ่นก็คางานเพิ่นนะ ผมออกมานะครับ เพิ่นก็เฮ็ดนำเรื่องคลิปนำนะครับผม เรื่องเฟซนำรายได้เนาะครับ อันนี้ก็เว้าหลายบ่ได้นะครับ ย้านผิดกฎนะครับ ก็มาถ่ายแทนพ่อเด่นนะครับผม ได้บ่อ้วน ได้กำหนึ่งว่าซั่น ไป ย่างมาหาเมียผมก่อน อยู่ฟาก ย่างเร็วๆ เผลอแป๊บเดียวนึง ไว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  หาย เหี่ยเลย ย่างเร็วขนาด คนเอาหลายโพดเนาะ ใส่มาเบิ่งนะ สวัสดีครับ
ดีค่ะ เด้อ ดอกใหญ่เลย
มาเบิ่งนะครับผม นี่ล่ะผมเห็ดเผาะฝ้าย ไป พาเพิ่นไปหาเห็ด จะได้หาเห็ดนี่ หาแต่เห็ดนะครับผม ทางแทบจะบ่ได้เบิ่ง หาไปอย่างเดียว ไป ติดตามกันต่อไปนะครับผม ครับผมก็สวัสดีนะครับ FC ที่น่ารักทุกคนนะครับ มื้อนี้พามาหาเห็ดนะครับผม เมียผมก็อยู่ทางพุ้นเนาะ เห็นบ่ เราสิถ่ายไปกล้องหลังนะครับเนาะ ไป